ครับพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ รัฐกระดุกพารวยก็คือช่วงนี้เป็นช่วงคุยกับนักขายนะครับ
ค่ะ ใช่ แล้วก็จากที่ไปวัดกันมาแล้วเนาะอาจารย์เนาะวันนี้ก็มาค
ครับ แล้วก็ รุวยบุญไปแล้ว
ยกับ รวยบุญ
อ่า
แล้วก็วันนี้ก็จะมาทำให้พี่น้องรวยแบบนักเป็นนักธุรกิจนักขายกันบ้าง
อ่า อ่า รวยเรื่องธุรกิจรวยเรื่องเงินทองรวยเรื่องทรัพย์สินอะไรต่างๆนะก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการทำธุรกิจ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เชิญเขาไว้แล้วใช่ไหม
ของ เชิญแล้วครับเชิญแล้ว
อืม
ก็เป็นระดับต้นของบริษัท PNK เลย
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นระดับ CEO เลยเดี๋ยวก็พบกับท่านเลยละกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ CEO สิริกร ไชยภาเจริญนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พีเคสวัสดีค่ะ สวัสดี
ครับผม
พี่เคสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านประธาน
โอ
นี่ก็หนึ่งในผู้บริหารสูงสุดของบริษัท PNK นะครับ
้ ใช่ ใช่ รวยหรือไม่รวยนะ ก็ให้ดูนี่ ที่นี่โห
พี่กอ
อันนี้หมดตู้ยังเนี่ย
ยังค่ะประธาน
นะ
ยัง
ยังใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวใส่เยอะไม่ได้ช่วงนี้ทองแพงค่ะ
อ่า อ่า
ทองแพง อ่ะมารู้จักกับบริษัท PNK ได้ยังไงครับ
ใช่
ก็เท้าความนิดนึงนะคะ ก็มาจากน้องคนที่เคยทำงานด้วยกันนะคะแนะนำให้มาดูแลสุขภาพก่อน
อ่า
เพราะรัฐมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพค่ะ
อืมตอนนั้นเป็นอะไรครับ
รัฐมีปัญหาในเรื่องของผังผืดเกาะผนังมดลูกนะคะจับก้อนเป็นช็อกโกแลตชีสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นไมเกรนไตรกลีเซอไรด์ความดัน ฮอร์โมนเพศชายมากกว่าเพศหญิงเยอะไหมคะ
อืม
โอ้โห
โหเป็นหลายโรค
เยอะมาก
<laughs> เป็น
เลย
เลย
หลายโรคเลยค่ะ
ใช่
ก็รักษาอยู่
อืม
กับแพทย์แผนปัจจุบันก็นานพอสมควรอยู่นะคะ
ครับ
ก็
ค่ะ
อืม
มีโอกาสน้องเขาแนะนำมาก็มารู้จักกับ
เป็นเรื่องของอาหาร
สารสกัดใช่
PNK
เสริมอ๋อ
ค่ะ สารสกัดของ
แต่ว่า
PNK ค่ะ
เราก็ยังรักษาควบคู่กัน
รักษาควบคู่อืม
ใช่ใช่ค่ะท่านประธานใหญ่ก็รัฐก็ยังรักษาควบคู่กันอยู่ แต่ก็
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ทิ้งในเรื่องของแผนปัจจุบันนะคะใช่
แผนปัจจุบันอืมครับ
แล้วตอนนี้เป็นนักขายกับ
ค่ะ
PNK เนี่ย กี่ปีละ
ถ้าเป็นนักขายกับ PNK ตั้งแต่เข้ามาก็ 9 ปีแล้วค่ะท่านประธาน
9 ปีแล
9 ปี้
ใช่
ว
9 ปีแล้วมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย
อื
นะคะมาตั้งแต่รุ่น
ครับ
ม
แรกเลยค่ะ
ตอนนี้ทำเป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมครับ
ตอนนี้ทำเป็นอาชีพหลักเลยค่ะ
เป็นอาชีพหลักเลยแล้วก่อนหน้านี้เคยทำอะไรอยู่ครับ
ใช่ ก่อนหน้านี้เป็นพนักงานบัญชีนะคะทำ
อือฮึ
อืมค่ะ
อยู่ที่ Toyota Asia Pacific ตำแหน่ง
อ่า
อืม
ก็เป็นบัญชีการเงินค่าแรงนะคะทำอยู่
ครับ
อืม
13 ปีค่ะอาจารย์
อืม
<laughs> รายได้อย่างที่บอกนะคะถ้าเป็นสมัยนั้นก็โอเค
อืม
แต่ว่าพอมาทำ PNK 9 ปีนี้มันเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนค่ะ
ช่วงนั้นเราทำควบคู่ไหม
ช่วงนั้นคือใหม่ๆทำควบคู่กันอยู่
ควบคู่ก่อนแล้วเราค่อยเลือกเอาอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ว่าอันไหน มันสามารถที่จะตอบโจทย์เราได้ไหมนะคะ
ครับ
ค่ะ
แรกๆก็ทำควบคู่กับงานประจำไปก่อน
ครับ
เห็นบอกว่าเป็นนักขายเนี่ย
ค่ะ
ทีมของท่านเนี่ยขายอะไรได้มากที่สุด
ค่ะ
มีขายอะไรบ้างของ PNK
<laughs> ตอนแรกนะคะกลุ่มสินค้าของเราต้องบอกเลยว่าของเรามันมีอยู่4 กลุ่มนะ
ค่ะ
ครับ
คะกลุ่มแรกเราก็เป็นในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
แน่นอนล่ะตอนนี้ก็คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วและที่อันดับหนึ่งต้นๆณตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ยุคนี้นะคะคือกาแฟเกา
อือฮึ อืม
อืม
ทองโกของเรานี้นะคะก็คือ
อื ม
สามารถเข้าถึงผู้คนได้หลากหลาย
ครับ
ค่ะ
นะคะทุกเขาเรียกว่าทุกระดับเลยค่ะอาจารย์เพราะว่ากาแฟของเรามันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
ครับ อา
นะคะตอนนั้นส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยค่ะท่านประธาน
แล้ว
ครับผม
ถ้าเขาขายไม่ได้เราก็มีการ
ค่ะ
train ให้ด้วยใช่ไหมทีมท่าน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีมท่านก็ลงไป train ช่วยเขาขายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ
อืม
ก็จะมีพี่เลี้ยงค่ะเหมือนเรามีพี่เลี้ยงแล้วก็นอกจากที่บริษัทเราจะมีระบบนะคะการสอนการเรียนรู้ต่างๆให้แล้วนะคะสำหรับ
ืม ค่ะ ค่ะ
Member Leader ที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะคะเราก็ยังมี
ครับ
upline ก็คือพี่เลี้ยงที่จะ
อืม คอยดูแลคอยสอนอืม
คอยดูแลคอยสอนนะคะว่าคุณต้องขายแบบไหนนะคะถึงจะ
ครับ อืม
ค่ะ
ขายได้นะคะ
แล้วก็ให้ความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับแล้วถ้าย้อนกลับไปผมถามนิดหนึ่งการตัดสินใจจากออกจากบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วมาทำที่นี่เนี่ยมันแตกต่างกันไหม
อ๋อครั้งแรกเนี่ยคือคิดเลยค่ะอาจารย์ว่าคือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่รัฐอยู่มา13ปีอย่างที่บอกนะคะเราทำ13 ปีเนี่ย
อืม ครับ อืม มั่นคงแล้วนะ
มันมั่นคงก็จริงค่ะอาจารย์แต่ว่ารายได้มันเต็มเพดาน
อืม อ๋อ
เราทำอยู่เท่าไหร่มันก็ได้อยู่เท่านั้นได้แค่นั้น
ได้แค่นั้นอืม
เขาไม่ขึ้นละ
เขาไม่ขึ้นแล้วเพราะถือว่าตำแหน่งเราสูงสุดใน
อืม สูงสุดแล้ว
อ
แผนกแล้ว
ครับ
ืม
นะคะเงินเดือนเขาเรียกว่าเต็มเพดานแล้ว
อืม
ไม่ขยายไปไหนต่อให้คุณจะเทียบวุฒิหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยู่แค่นั้น
อยู่กับ PNK มา9 ปี
ค่ะ
อยากจะโชว์ถึงความรวยมาแล้วล่ะอาจารย์ว่าได้อะไรมาบ้างได้อะไรบ้างซื้ออะไรได้เป็น
ค่ะ ค่ะ
ตนตัวตนบ้าง
ตัวตนนะคะ9ปีกับ PNK ต้องบอกเลยว่าประทับใจมาก แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ เพราะว่า 13 ปีที่ทำงานประจำมีแต่หนี้หนี้เยอะด้วย2.7 ล้านเกือบ3ล้านนะคะประธาน
โอ้เป็นหนี้อะไรขนาดนั้น
เป็นหนี้บัตรเครดิตเราเอาเงินอนาคตมาใช้ก่อน
เออ อ๋
โอ
ใช่
อ้
เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะรายได้มันเต็มเพดาน
อ
ครับ
นะคะ มันไม่พือ
มค่ะ
นะคะพอมาอยู่กับ PNK 9 ปีนะคะ คุณได้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
เดือนละแสนเนี่ยคุณได้อยู่แล้ว
อืม อืม
นะคะ ณปัจจุบันนะคะ
อืม
ครับๆอามันก็ตามสเต็ปอืม
ใหม่ๆอาจจะโอเคตาม step นะคะ แล้วสิ่งที่ได้จาก PNK นะคะหนึ่งละรัฐได้สุขภาพ
ค่ะ
อา
เพราะว่าอะไรสุขภาพรัฐมาปัญหาสุขภาพสุขภาพของรัฐดีขึ้น
ครับ
คน
ค่ะ
รอบกายก็ดีขึ้นสองทรัพย์สินมีอะไรภูมิใจมากนะคะ
อืม
ซื้อที่แล้วก็ไถ่ธกสให้พ่อแม่รวมทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่60ไร่
อืม
อืม
โหซื้อที่ได้
นะคะเป็นชื่อเขาใช่ค่ะอาจารย์
ของตัวเองอืม
ของตัวเองเป็นชื่อสิริกรชัยพาเจริญแล้วได้บ้านด้วยสร้างด้วยเงินสดด้วยทั้งหมด
โอ้โห
ครับ
ได้จาก PNK นะคะได้
อืม
จากที่เป็นหนี้เนาะ
จากที่เป็นหนี้ค่ะท่านประธาน
เป็นหนี้แล้วใช้หนี้เขาหมดแล้ว
ใช้หนี้ตั้งแต่2ปีแรกแล้วค่ะ
อ
2ปีแรก
ประธานใ
ื
แล้ว
ช่
ม
อืม
ค่ะมีบ้านซื้อบ้านสองหลังมาซื้ออยู่ที่คลองสองอีกหลัง
มีบ้านกี่หลัง
อืมอืม
หนึ่งนะคะแล้วก็ได้รถด้วยแล้วก็มีทองคำมีเงินฝากเก็บ
ครับผมอืม
นะคะชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไป
อืม
อืม
ในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่อยากจะ
ค่ะ
หาอะไรทำหรือว่าอยากจะทำอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะฝากนะคะ ก็ข้อมูลเพิ่มเติมที่สามารถติดต่อทีมงานพวกเรานะคะ ทั่วประเทศได้ก็โทรมาปรึกษารัฐโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062-638-9679 ย้ำนะคะ 062-638-9679 หรือทาง Facebook ของเรานะคะ สิริกร ไชยภาเจริญ หรือทางตต.นะคะ พวกเรานะคะทีมงานประธานสิริกร ไชยภาเจริญ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทั่วประเทศนะคะ พร้อมที่จะรับท่านนะคะเข้าร่วมทีมแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกท่านที่โทรเข้ามานะคะ
อืม
ทั่วประเทศพร้อมที่จะมีสุขภาพที่ดี มีรายได้เข้าครอบครัวกับพวกเรา PNK Global สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณประธานสิริกร
ขอบคุณค่
ค่ะ
มากนะค
ะ
ค่ะ
รับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
อ้าวแล้วครับเดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งช่วง
ใช่ ใช่
จะพาไป หาอะไรอร่อยอร่อยกินไปคุยอีกเรื่อง
ใช่ แต่ว่า
อีกหนึ่งอาชีพ
ใช่ค่ะก็วันนี้ก็โอ้โหเนาะได้ความรู้
นะอืม ครับ
เยอะแยะเลยเขาบอกว่าคนอื่นทำได้นะอาจารย์
ครับเราก็ต้องทำได้นะครับ
เราก็ทำได้ทำได้เช่นเดียวกันนะคะงั้นเดี๋ยวไปกินอาหาร
ครับผม อ่า
กันดีกว่า
เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยนะครับไปครับ
ใช่ค่ะ